หากสหรัฐต้องการจะชนะจีนในทะเลจีนใต้อาจต้องใช้กำลังพลมากถึง 80% ของกองทัพที่มี ซึ่งอาจจะทำให้มีมูลค่าสูงกว่าที่อิรักเสียอีก สื่อ South China Morning Post ตั้งคำถามว่าเทคโนโลยียุคใหม่จะช่วยให้สหรัฐต่อสู้กับการรุกรานไต้หวันของจีนแผ่นดินใหญ่ได้อย่างไร นักวางแผนทางการทหารของสหรัฐได้ระบุว่าอุปกรณ์ขั้นสูงที่พวกเขาเชื่อว่าจำเป็นที่จะต้องใช้ในการหยุดยั้งจีนแผ่นดินใหญ่ที่จะยึดครองเกาะไต้หวัน อาจต้องใช้กองกำลังทางเรือและทางอากาศมากถึง80%ของกองทัพสหรัฐ ซึ่งจะทำให้มีค่าใช้จ่ายที่สูงมาก ซึ่งมากกว่าที่อิรักที่อ่าวเปอร์เซียเมื่อปี 2534 และสหรัฐจำเป็นต้องใช้เทคโนโลยีขั้นสูง แต่ในความเป็นจริงแล้วอุปกรณ์บางอย่างยังไม่ได้ผลิต และยังไม่มีเงินทุนด้วยซ้ำ ในขณะที่กองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนหรือ PLA สามารถเพิ่มกำลังได้มากขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ เนื่องจากมีฐานทัพอยู่ใกล้ที่ปฏิบัติการ ซึ่งสหรัฐต้องใช้เรือบรรทุกเครื่องบิน 6 ลำในมหาสมุทรแปซิฟิกตะวันตก ซึ่งจีนเองก็ยังต้องใช้เวลาหลายสิบปีในการเตรียมพร้อมสำหรับการปกป้องและรวมไต้หวันครั้งใหม่ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ซึ่งทางด้านของเรือบรรทุกเครื่องบินของจีนก็ได้เข้าร่วมกับกองทัพอากาศและกองกำลังขีปนาวุธทางบก เพื่อสร้างเกราะป้องกันที่แข็งแกร่งจากกลุ่มเรือบรรทุกเครื่องบินของสหรัฐที่เข้ามาในช่องแคบไต้หวัน ซึ่งในขณะนี้ PLA มีเรือบรรทุกเครื่องบินที่ใช้งานอยู่ 2 ลำ ขณะที่ลำที่ 3 ใกล้จะเปิดตัวในปลายปีนี้ โดยสหรัฐมีเทคโนโลยีเครื่องบินรบล่องหนขั้นสูง เช่น F-22 Raptor และ F-35 Lightning โดยได้ส่งเข้ามาประจำการในเอเชียแปซิฟิกโดยเฉพาะไต้หวัน PLA ประเมินว่าเพนตากอนสามารถติดตั้ง F-35 ได้หลายร้อยลำ มาคานอำนาจกับ J-20 ของ PLA เนื่องจากสายการผลิตของ Lockheed Martin สามารถส่งมอบ F-35 ได้มากถึง 300 ลำใน 1 ปี เมื่อเทียบกับกำลังการผลิตต่อปีของจีนสำหรับรุ่น J-20 อยู่ที่ประมาณ 50 ลำต่อปี จีนจะนำมาใช้กับ H-20 ซึ่งเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดเชิงกลยุทธ์ ที่คาดว่าจะเปิดตัวได้ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าสำหรับภารกิจทิ้งระเบิดระยะไกล สัปดาห์ที่แล้วเครื่องบินขับไล่ F-16 ของสหรัฐ 4 ลำ บินเหนือทะเลจีนใต้ เพื่อไปลงจอดที่ฐานทัพโยโคตะในญี่ปุ่น สำนักข่าวกลาโหมรายงานว่าในส่วนของการเตรียมการนี้กองทัพสหรัฐได้ลงทุนมากขึ้นในสนามบินระยะไกลทั่วมหาสมุทรแปซิฟิก และมีการเสริมสร้างรันเวย์ให้ยาวมากยิ่งขึ้น เพื่อสนับสนุนเครื่องบินรบทั้งหมด นอกจากนี้แล้วญี่ปุ่นและสหรัฐยังได้ให้คำมั่น การที่จะตอบโต้การข่มขู่ของจีนในแปซิฟิก หลังจากการประชุมระหว่างประธานาธิบดีโจไบเดนและนายกรัฐมนตรีโยชิฮิเดะ ซุงะ วอชิงตันเมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมา และเป็นไปได้ที่ญี่ปุ่นจะเปิดทางให้กฎหมาย อนุญาตให้กองกำลังป้องกันตนเอง ได้มีส่วนร่วมกับต่างประเทศอย่างเต็มที่